เปรียบเทียบ 10 อย่าง BYD DENZA D9 AWD ตัวท็อป vs Zeekr 009 จากที่ผมได้ไปขับทั้ง 2 คันมาและใช้เวลาอยู่กับรถกว่า 2 ชั่วโมงต่อคัน เป็นอย่างไรมาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมกรณ์จากช่อง My Review ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ วันนี้เนี่ยมันเป็นคลิปที่โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบทำคลิปอย่างนี้ คือคลิปการเปรียบเทียบรถ 2 คัน ซึ่งคลิปเหล่านี้ มันจะเป็นเรื่องของความรู้สึกเสียเยอะนะครับ โอเค มันอาจจะมีเรื่องของ spec sheet มาบ้าง แต่ในเรื่องของความนุ่มความประทับใจอะไรอย่างเงี้ยมันจะออกไปทางเรื่องของความรู้สึกเสียมากกว่านะครับ ซึ่งแน่นอนครับวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แรงๆมาก ทุกคนในเพจผมหรือแม้กระทั่งใน YouTube ถามกันมาเยอะว่า อยากให้ทำเปรียบเทียบระหว่างรุ่น BYD DENZA D9 ตัวท็อปนะครับราคา 2,699,000 บาท กับอีกหนึ่งตัวก็คือ Zeekr 009 นะครับราคา 3,099,000 บาทนะครับซึ่งวันนี้ผมต้องบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับหลายๆเรื่องนะจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับถ้าอยากซื้อคันไหนให้ไปลองพิจารณาทดลองขับด้วยตัวเองทั้ง 2 รุ่นก่อนนะครับเอาความชอบของผมหรือว่าความรู้สึกของผมมาเป็นเกณฑ์เนี่ยก็คงจะไม่เหมาะนะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยมีความชอบที่ต่างกันเนาะเอาละครับเรื่องแรกก่อนเลยความแรงต้องบอกกันตรงๆว่า Zeekr 009 เนี่ยนะแรงกว่าเพราะว่าแรงม้ามันอยู่ที่ประมาณ 603 แรงม้านะครับส่วน DENZA D9 เนี่ยนะครับแรงม้ามันอยู่ที่ 368 แรงม้าในประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าใครชอบความเร็วความแรงเหยียบเป็นมานะครับ Zeekr 009 เนี่ยดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วในตรงนี้นะครับแต่ก็ใช่ว่า DENZA D9 เนี่ยมันจะทำได้ไม่ดีนะครับเรื่องของการเร่งความเร็วการเหยียบนี่นะด้วยความที่รถของมันเนี่ย300 กว่าแรงม้าเนี่ยมันก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับว่า Zeekr เนี่ยเหยียบสนุกกว่าขับเร็วๆเนี่ยค่อนข้างสนุกกว่านะครับอันนี้เรื่องแรกก็คือเรื่องของความแรงของรถนะครับเรื่องที่2ครับความนุ่มของรถนะครับอันนี้ผมให้ความสำคัญหลักๆเพราะว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยชอบรถที่มีความนุ่มนะครับผมว่าทั้ง2คันเนี่ยนะความนุ่มไม่ต่างกันเลยถ้าอยู่ในโหมดที่เรียกว่าสะดวกสบายนะครับ Zeekr 009 สามารถปรับโหมดให้เป็นแบบสะดวกสบายได้ซึ่งแน่นอนครับว่าความนุ่มเนี่ยดีมากๆครับเช่นเดียวกันกับ DENZA D9 นะครับสามารถปรับโช้คนะให้เป็นโหมดสบายได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องความนุ่มนะครับเบาะหน้าเบาะกลางเนี่ยถ้าในโหมดนี้ไม่ต่างกันซึ่งแน่นอนครับว่าผมชอบทั้ง2รุ่นนะทีนี้มาถึงเรื่องของโหมดสปอร์ตนะในการขับนะครับโหมดสปอร์ตเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีทั้ง2รุ่นนะครับเมื่อปรับโช้คเป็นโหมดสปอร์ตแล้วเนี่ย BYD DENZA D9 ก็ดูรถแข็งแรงขึ้นมั่นใจขึ้นเหยียบเป็นมาเหมือนกันแต่แน่นอนครับว่าสำหรับความรู้สึกผมเนี่ยผมรู้สึกว่า Zeekr 009 เรื่องของโหมดสปอร์ตเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีกว่าเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราขับรถด้วยความเร็วเนี่ยนะทาง Zeekr เนี่ยจะปรับลดโหลดลงมาแต่ว่าทาง BYD เนี่ยรถมันก็จะสูง 190 เซนติเมตรต่อไปเรื่องที่3ครับเป็นเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ Zeekr 009 เนี่ยใช้ช่วงล่างที่เป็นระบบถุงลมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับระดับของรถเนี่ยก็ปรับได้ 3 ระดับก็คือมาตรฐานสูงและก็สูงมากนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเวลาที่รถมันจอดเนี่ยนะ รถมันจะโหลดต่ำให้เพื่อให้คนเนี่ยเดินขึ้นไปนะครับ แต่ว่าต่ำกับต่ำมากเนี่ยมันไม่สามารถปรับได้รถของมันเนี่ยนะมันจะปรับให้เอง ทีนี้มาถึง BYD DENZA D9 นะครับใช้ระบบช่วงล่างแบบ DiSus C นะครับซึ่งระบบช่วงล่างเนี่ยก็ต้องบอกกันตรงๆว่าทาง Denza เนี่ยคิดค้นขึ้นมาเองนะครับตอนนี้เนี่ยมันมี DiSus X DiSus Z ไปแล้วด้วยซ้ำไปนะครับทีนี้ DiSus C มันก็จะไปปรับนะปรับที่โช้คได้เลยนะครับเราจะเลือกว่าสปอร์ตนะหรือเลือกแบบโหมดสบายนะครับผมเข้าใจว่ารถพรีเมียม MPV ทั้ง 2 คันที่แถมระบบช่วงล่างที่สามารถปรับเองได้ทั้งแบบสปอร์ตกับสบายเนี่ยนะเพราะว่าไม่ต้องการให้ผู้ใช้เนี่ยต้องไปเปลี่ยนโช้คเอาเองนะครับคือบางคนเนี่ยนะชอบรถนุ่มอย่างผมชอบมากรถนุ่มนะครับบางคนชอบขับแบบสปอร์ตนะครับทีนี้ระบบช่วงล่างผมว่ามีดีกันคนละแบบเลยทั้งถุงลมทั้ง DiSus C นะครับถามความรู้สึกว่ามันต่างกันไหมก็ต้องตอบกันตรงๆว่าไม่ได้ต่างกันอะไรขนาดนั้นนะครับเอาที่โหมดสะดวกสบายนะกับโหมดสปอร์ตนะครับอันนี้ในความรู้สึกผมนะเรื่องที่4ครับเรื่องของเบาะนะครับเบาะของรถทั้ง2คันเนี่ยนะแถมเป็นเบาะนวดมาให้ทั้ง4ที่นั่งก็คือคนขับคนนั่งข้างแล้วก็เบาะกลางทั้ง2ข้างนะครับทีเนี้ยเบาะกลางของ Zeekr เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากว้างกว่านะครับคนตัวใหญ่ๆค่อนไปทางอ้วนเนี่ยก็จะนั่งสบายกว่าแต่สำหรับผมที่เป็นคนร่างท้วมเนี่ยนะครับนั่งทั้ง2คันมาเบาะกลางนะเอาเบาะกลางก่อนผมว่าไม่ต่างกันมากแต่ต้องบอกกันก่อนว่า Zeekr เนี่ยเบาะมันกว้างนะครับถ้าเกิดว่าเปิดโหมดแบบ Business เมื่อไหร่นะแล้วมันสามารถยืดขาไปได้นี่โอ้ตรงนี้สบายครับเพราะว่า seat ที่ผมนั่งเนี่ยนะข้างหน้ามันสามารถเลื่อนไปได้ถ้าไม่มีคนนั่งเราก็สามารถพักเท้าขึ้นมาแล้วก็นอนได้เลยอันนี้ผมว่าเหมาะสำหรับผู้บริหารมากกว่าซึ่งรถคันนี้เนี่ยนะ Zeekr 009 ในจีนเนี่ยกว่า 75% ของผู้ใช้เป็นผู้บริหารแล้วก็ดาราเซเลบนะครับที่ไม่ได้มีคนเดินทางไปกับรถคันนั้นเนี่ยเยอะมากเท่าไหร่แต่มันต่างกันกับ DENZA D9 นะครับ DENZA D9 ดูจะเหมาะกับคนที่มีครอบครัวมากกว่าเพราะว่าเบาะของมันเนี่ยมันมีช่องตรงกลางแม้ว่าช่องตรงกลางนั้นคุณมายภรรยาผมเนี่ยนะครับจะวัดแล้วมันแค่คืบหนึ่งแต่มันก็สามารถเดินไปที่เบาะหลังได้และเบาะกลางของมันเนี่ยนะสำหรับผมผมว่านั่งสบายมีที่นวดด้วยแต่ว่าเวลาปรับซีทแล้วเนี่ยที่นั่งด้านหน้ามันไม่ปรับไปนะมันก็จะสามารถขึ้นพักขาได้อย่างนี้นะครับแต่ถือว่านั่งสบายได้เหมือนกันไปที่เบาะหลังครับถ้าเบาะหลังเนี่ยต้องพูดกันตรงๆว่า ทาง Zeekr 009 เนี่ยนะเบาะหลังที่พักขาเนี่ยค่อนข้างแคบกว่า BYD DENZA D9 ครับแล้วก็การขึ้นลงที่เบาะหลังเนี่ยนะ DENZA D9 ทำได้ดีกว่าสะดวกกว่าคือขึ้นมาแล้วแล้วก็ไปข้างหลังได้เลย แต่ว่า Zeekr 009 เนี่ยก็แอบเหมือนกระบะแคปนิดนึง อันนี้ต้องขออภัยนะอธิบายไม่ถูกจริงๆ มันต้องเลื่อนเบาะกลางก่อนแล้วให้ทุกคนขึ้นไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ซีทกลางนั้นก็ค่อยเลื่อนกลับมาแล้วเราก็นั่งนะครับ อันนี้ก็จะใช้เวลาในการขึ้นลงนะครับ ส่วนเบาะหลังของ Zeekr 009 นี่เอนได้เยอะมากเหมือนกันนะครับ BYD DENZA D9 ก็เอนได้เยอะพอสมควรเหมือนกัน อันนี้ในเรื่องของเบาะนะ เรื่องของการนั่งที่เบาะหลังเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตนะ ทาง Zeekr 009 จะรู้สึกกระเทือนกว่าทาง BYD DENZA D9 นะครับ อันนี้เบาะหลังล้วนๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกส่วนตัวของผมในตรงนี้นะ ผมมองว่า Zeekr 009 เนี่ยแลดูเหมือนจะเหมาะกับผู้บริหารที่ไม่ได้ขับรถเอง มีคนขับรถแล้วก็นั่งกันเนี่ยไม่เกิน 2 คนก็คือเบาะกลางตรงนี้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เหมาะกับครอบครัวนะ เพราะว่าบังฮาซันเนี่ยก็มีครอบครัวตอนนี้ไปเที่ยวกันเยอะครับ ครอบครัว 5-6 คนก็สามารถนั่งรถคันนั้นไป ซึ่งก็ไม่มีปัญหาถ้าครอบครัวจะใช้ Zeekr 009 แต่กลับมาที่ทาง DENZA D9 เนี่ยถามว่าเหมาะกับผู้บริหารไหมก็เหมาะกับผู้บริหารครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับรถน้ำมันใน segment เดียวกัน ซึ่งผมเข้าใจว่า DENZA D9 เนี่ยทำออกมาไม่ได้เพื่อต้องการจะแข่งกับ Zeekr 009 เพราะ Zeekr 009 ดูแล้วพรีเมียมกว่า แต่ว่า DENZA D9 เนี่ยต้องการมาแข่งกับพูดกันตรงๆเลยก็คือ Alphard นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มครอบครัวเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ DENZA D9 มีกัน 5-6 คน 7 คนเนี่ยนะครับใช้ DENZA D9 จะค่อนข้างสะดวกกว่า อันนี้ในมุมมองของผมนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าผู้บริหารจะใช้ไม่ได้ ผู้บริหารก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน เพราะว่าเบาะกลางแล้วก็เบาะหน้าของมันเนี่ยนะนั่งสบายทั้งคู่ แต่เบาะหลังเนี่ยอันนี้พูดในความรู้สึกผมตรงๆนะก็คือ DENZA D9 เนี่ยค่อนข้างสบายกว่า แต่ถามว่าเมารถไหมทั้ง 2 คันไม่เมารถนะครับ ต่อไปเรื่องของแบตเตอรี่ครับ Zeekr 009 เนี่ยเป็นแบตแบบ 400 โวลต์ แต่ว่าสามารถชาร์จไฟได้แรงกว่า DENZA D9 คือเท่าที่อ่านในกลุ่มบางคนบอกว่ารับไฟได้สูงถึง 310 กิโลวัตต์ หรือว่าบางคนมาบอกว่า 210 กิโลวัตต์ แต่ต่อให้เป็น 210 กิโลวัตต์เนี่ยก็ยังสามารถรับไฟได้มากกว่า BYD DENZA D9 ที่รับกำลังไฟได้อยู่ประมาณ 166 กิโลวัตต์นะครับ ขนาดแบตของทาง Zeekr 009 เนี่ยจะใหญ่กว่าก็คืออยู่ที่ 116 กิโลวัตต์ฮาวแต่เป็นแบบ NMC นะครับจึงเลยไม่แปลกใจเนาะที่มันจะเบากว่าและรับกระแสไฟได้มากกว่านะครับ ส่วนทางของ BYD DENZA D9 ตัวท็อปเนี่ยนะครับคาดว่าน่าจะเป็นแบตแบบ LFP นะครับสามารถรับแรงดันได้สูงแต่รับกระแสได้น่าจะอยู่ที่ 260 แอมป์ประมาณนั้นเท่าที่ผมคำนวณคร่าวๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปที่ตู้ชาร์จเร็ว Zeekr 009 จะชาร์จเร็วกว่านะครับ แต่ว่า BYD DENZA D9 จะชาร์จเร็วกว่าในบางสถานที่ นั่นก็คือที่ที่มีตู้ 120 กิโลวัตต์กับ 180 กิโลวัตต์ครับ เนื่องจากว่า Zeekr 009 เนี่ยมันเป็นแบต 410 โวลต์เนาะ แล้วก็ตู้ชาร์จในไทยถ้าเป็น 120 กิโลวัตต์ที่มันมีทั่วประเทศเลยเนี่ย มันสามารถจ่ายแอมป์ได้สูงสุดแค่ 200 แอมป์ ทีเนี้ยเอา 200 มาคูณ 410 ไฟที่ได้เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 84-85 กิโลวัตต์ฮาวแม้ว่ารถจะรับกำลังไฟได้มากกว่านั้นนะครับ ผมไปดูในกลุ่มของ Zeekr 009 ที่มีคนชาร์จกันมาเนี่ยนะครับ ชาร์จไป 45 นาที แต่ได้ไฟมาประมาณ 50 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าขนาดแบต 116 กิโลวัตต์เนี่ยมันได้อยู่ที่ประมาณ 43%ใน 45 นาทีเท่านั้นเอง ทีนี้เราพอจะเห็นภาพกันนะครับว่า Zeekr 009 เนี่ยถ้าเราจะใช้นะครับเราควรไปสถานที่ที่มันชาร์จเร็ว ใช้ตู้ 240 กิโลวัตต์กับ 360 กิโลวัตต์นะจะดีมากนะครับ มันจะทำให้สะดวกสบายแล้วก็ชาร์จเร็ว แต่กลับกันมาที่ BYD DENZA D9 ครับ เนื่องจากว่าแบตมันเนี่ยมันเป็นแบตแบบ 800 โวลต์นะ อาจจะไม่ถึง 800 โวลต์ ผมเชื่อว่าน่าจะใกล้ๆกับ BYD Seal Performance กล่าวคือ BYD Seal Performance เนี่ยนะครับ มันสามารถรับแรงดันได้ถึง 650 โวลต์ ทีเนี้ยรับกระแสของมันเนี่ยมันน่าจะได้อยู่ที่ 240 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดว่า max เต็มๆของมันเนี่ยนะ มันไปชาร์จในตู้ 180 กิโลวัตต์ มันก็จะได้เต็มๆเลยครับ ก็คือ 166 กิโลวัตต์ในการชาร์จแบตเข้ามาที่รถนะครับ และถ้าเกิดว่าใช้ตู้ 120 กิโลวัตต์เนี่ย มันก็จะได้ไฟ max อยู่ที่ 120 กิโลวัตต์เลย เพราะตู้ 120 กิโลวัตต์ที่มีอยู่ทั่วประเทศไทยในตอนนี้ครับ แรงดันมันคือ 1,000 โวลต์ แต่แอมป์มันจำกัดอยู่ที่ 200 แอมป์เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้รถ 2 คันนี้นะครับ ถ้าเราไปที่ตู้ 180 กิโลวัตต์กับ 120 กิโลวัตต์ BYD DENZA D9 จะชาร์จได้เร็วกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเราไปที่ตู้ 240 กิโลวัตต์ขึ้นไป Zeekr 009 จะชาร์จได้เร็วกว่านะครับ นี่คือเรื่องของแบตครับ ต่อไปข้อที่ 6 ครับ ความต่างของระบบแอร์ ผมชอบระบบแอร์ของ Zeekr 009 นะครับ เพราะว่ามันสามารถเลื่อนตำแหน่งลมมาหาตัวเรานะครับ ซึ่งอันนี้ผมชอบมาก มันดูล้ำ และที่สำคัญก็คือว่ามันสามารถปรับให้โฟกัสหาคนได้โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ต่างกันกับที่ BYD DENZA D9 เนาะ ยังปรับแบบอนาล็อกอยู่ วันนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าเวลามันน้อยผมยังไม่ได้ลองดูเลยว่ามันสามารถปรับให้แอร์เนี่ยโฟกัสเข้าหาคนได้ไหมนะครับ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของความล้ำของแอร์นะ ผมว่า Zeekr 009 เนี่ยเนื่องจากว่าราคามันแพงกว่า 400,000 เนาะมันทำได้ดีกว่า แต่ก็ใช่ว่า DENZA D9 มันจะด้อยนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความเย็นเนี่ยนะ มันเย็นพอๆกันเลย เย็นมากๆเหมือนกันครับ นี่คือเรื่องของแอร์เนาะ เรื่องที่ 7 เรื่องของตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นของ Zeekr 009 เนี่ยมันสามารถเปิดที่หน้าจอกลางได้ แต่ปัญหาของมันก็คือว่าเวลาปิดเนี่ยนะ มันต้องใช้มือผลักปิดเข้าไป มันจึงเลยดูแล้วแบบว่า อีกนิดเดียวถ้าเกิดว่ามันกดปุ่มแล้วปิดได้เนี่ยนะมันจะเจ๋งมากแต่อันเนี้ยผมไม่มั่นใจว่ามันสามารถกดเข้าไปได้ไหมนะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยนะผมผลักตู้เย็นเข้าไปถ้าข้อมูลผมผิดพลาดยังไงคอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวจะแก้ไขให้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ส่วนทางของ BYD DENZA D9 เนี่ยนะครับมันสามารถกดเปิดตู้เย็นเนี่ยได้ประมาณ 4 ที่เนาะที่แรกก็คือจากจอข้างหน้ากดเปิดตู้เย็นปืดก็จะมีปุ่มออกมามีปุ่มที่คอนโซลจืดมีปุ่มที่ตู้เย็นจืดแล้วก็มีปุ่มที่ seat ตรงกลางนะครับมันก็จะคล้ายๆมือถือเล็กๆนะจอเล็กๆตรงนั้นเนี่ยก็สามารถกดตู้เย็นออกมาได้นะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะเรื่องของตู้เย็นซึ่งดูเป็นเรื่องเล็กน้อย BYD DENZA D9 ทำได้ดีกว่านะครับเรื่องที่8ครับเรื่องของจอแล้วก็ระบบภายในถ้าพูดถึงหน้าจอตรงกลางของรถทั้ง2คันเนี่ยนะครับระหว่าง Zeekr 009 กับ BYD DENZA D9 เนี่ยผมชอบของทาง Zeekr มากกว่าเพราะดูเหมือนออกแบบ UX UI มาได้ดีกว่านะครับและที่สำคัญก็คือว่าเป็นภาษาไทยที่อ่านง่ายปรับได้ง่ายดีเข้าไปไม่ลึกนะครับทีนี้กลับมาที่ BYD DENZA D9 นะครับเอาจอกลางก่อนนะครับ DENZA D9 เนี่ยจอกลางเนี่ยต้องกดอย่างน้อย2ครั้งเพื่อจะเข้าไปสู่ระบบของมันเนาะแล้วมันก็จะค่อนข้างลึกหน่อยแต่ในความลึกนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าความลื่นเนี่ยไม่ต่างกันซึ่งจอกลางถ้าให้ผมเลือกผมชอบ Zeekr มากกว่านะครับอันนี้จอกลางเนาะต่อไปครับการสั่งการที่เบาะกลางการสั่งการที่เบาะกลางของ Zeekr เนี่ยถ้าดึงตรงนั้นออกมามันก็จะเป็นปุ่มเนาะให้เราได้กดนู่นนี่นั่นว่าไปแล้วก็มันจะมีด้านข้างประตูเนี่ยให้เราได้กดเปิดแอร์ปรับอุณหภูมิของแอร์เปิดหน้าต่างแล้วก็เปิดประตูก็อีกปุ่มหนึ่งนะครับแต่ผมชอบทาง BYD DENZA D9 อยู่ตรงที่ว่ามันจะมีคล้ายๆจอแบบมือถือให้เราติดอยู่ที่ที่นั่งเลยและเราก็สามารถสั่งการตรงนั้นได้ครับเปิดแอร์ตรงนั้นได้เปิดเพลงตรงนั้นได้เปิดตู้เย็นตรงนั้นได้สั่งนวดตรงนั้นได้สั่งเปิดประตูตรงนั้นได้สั่งเปิดปิดหน้าต่างตรงนั้นได้หมดเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยระบบของเบาะกลางนะผมถือว่าผมค่อนข้างชอบของ DENZA D9 ตรงนั้นเพราะดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างง่ายดีแล้วก็ปรับได้สนุกดีทีนี้การปรับเอนเบาะกลางจากหน้าจอข้างหน้ารถเนี่ยทั้ง2คันทำได้เหมือนกันนะครับสมมุติว่าหันไปอ้าวลูกหลับแล้วงั้นเราปรับเอนได้เลยจากหน้าจอซึ่งอันเนี้ยทำได้เหมือนกันข้อที่9ครับภายในของรถการเปรียบเทียบภายในของรถเนี่ยนะมันก็อยู่ที่ความชอบเลยคือ Zeekr 009 เนี่ยมันดูล้ำอ่ะมันดูทันสมัยสำหรับผมนะครับแล้วก็มันดูหรูหราพรีเมียมเท่ให้ความรู้สึกอย่างนั้นกลับมาที่ BYD DENZA D9 มันก็ให้ความรู้สึกหรูหราเรียบง่ายดูอบอุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันให้ความรู้สึกคนละ feel เลยถามว่าผมชอบแบบไหนมากกว่าใจหนึ่งผมชอบทาง Zeekr 009 เพราะว่ามันรู้สึกเท่คุณมันถ่ายรูปมาเนี่ยมันดูแบบ ฉันเป็นผู้บริหารสมัยใหม่อ่ะมันสะท้อนภาพลักษณ์ประมาณนั้น แต่พอไปดูภายในของ DENZA D9 เนี่ยรู้สึกว่าผมชอบแบบนั้นมากกว่า เพราะมันดูหรูเรียบง่ายสบายตาสำหรับผมนะ อันนี้บอกก่อนสำหรับผม และมันดูอบอุ่นเนี่ยคือผมเป็นคนมีครอบครัวเนาะผมจึงเลยชอบรถที่มันนุ่มๆดูอบอุ่น เหมาะสำหรับครอบครัวนะแต่ว่าถ้าใครชอบภายในดูล้ำนะครับดูทันสมัยดูเท่เนี่ยผมว่า Zeekr 009 เนี่ยทำตรงนี้ได้ดีพอสมควรไม่ว่าจะเป็นภายในสีดำเนาะที่มันดูแบบดุมากมันคุมโทนได้ดีมันเหมือนเฟอร์นิเจอร์ built-in อวกาศอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมไปดูสีขาวมาแล้วโอ้สีขาวสวยเหมือนกันฮะแต่ว่าพอมาดูทาง DENZA D9 ผมก็ชอบภายในแบบนั้นนะคือผมก็รู้สึกว่ามันดูหรูหรามีระดับแล้วก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องภายในเนี่ยนะแล้วแต่ความชอบเลยว่าคุณจะชอบแบบไหน เท่หรูหราดุดันสปอร์ตนะครับก็ไป Zeekr 009 รู้สึกแบบดูหรูหราทันสมัยอบอุ่นก็ไปที่ BYD DENZA D9 เพราะว่า 2 คันนี้เนี่ยมันก็เป็นภาพสะท้อนเนาะอีกแบรนด์หนึ่งเนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่ร่วมมือกันกับ Volvo แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ร่วมมือกับ Benz นะครับเพราะฉะนั้น nature ของทั้ง 2 แบรนด์นี้เนี่ยนะการตกแต่งภายในเนี่ยมันก็แอบต่างกันอยู่แล้ว ให้ทุกคนได้เห็นภาพแบบนี้เนาะข้อที่ 10 สิ่งที่ Zeekr 009 มี แต่สิ่งที่ BYD DENZA D9 ไม่มี ซึ่งข้อนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพว่าราคาของ Zeekr 009 ที่มันแพงกว่า 400,000 เนี่ยนะมันจะมีอะไรที่มากกว่าของ BYD DENZA D9 นะครับ Zeekr 009 อย่างที่ผมบอกไปว่ามันแอบเหมาะกับผู้บริหาร เพราะว่ามันมีทีวีตรงกลาง เป็นจอที่สามารถดู YouTube ได้เนาะดูข่าวได้ดู Netflix ได้ แล้วก็สามารถประชุมผ่าน Zoom ได้ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่าผมเป็นนักร้องดังเนาะผมเป็นเซเลบดารา ผมเป็นผู้บริหารเนี่ยแล้วผมมีคนขับรถ แน่นอนผมไปทาง Zeekr แล้วทีเนี้ยผมต้องประชุมตลอด ผมก็ต้องไปทางเนี้ยแหละ เพราะมันดูสะดวกสบายนะครับผมนอนเอกเขนกได้เลย ผมทำงานมาเหนื่อยๆนะผมไม่อยากขับรถ ผมต้องการมาพักผ่อนผมเอา Zeekr ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญคือ Zeekr 009 เนี่ยนะมีระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับสามารถสั่งการผ่านมือถือนะ ขอแค่มีเส้นชัดๆนะครับมันก็จะถอยจอดเองได้นะครับซึ่ง 2 อย่างที่ว่ามานี้ BYD DENZA D9 ไม่มีนะครับแต่ว่าสิ่งที่ BYD DENZA D9 มีก็คือราคาถูกกว่า 400,000 เพราะฉะนั้นก็เอาไปตัดสินใจเอาเองนะครับ และนี่คือการเปรียบเทียบ 10 อย่างนะครับระหว่าง Zeekr 009 กับ BYD DENZA D9 เนาะอย่างที่ผมบอกครับว่ามันเป็นความรู้สึกของผมซะค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็การซื้อรถเนี่ยนะ แน่นอนมันจะต้องมีเรื่องของความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ทีเนี้ยถ้าถามว่าคันไหนดีกว่าผมฟันธงให้ไม่ได้จริงๆ แต่ถ้าถามว่าคันไหนเหมาะกับผมมากกว่าผมต้องบอกตรงๆว่า Zeekr 009 เนี่ยนะผมเห็นภาพของฮาซันนั่นแหละ เพราะฮาซันมีเงินชอบความแรง คุณไปดูรถที่บ้านของฮาซันได้เลยนะ Mustang อย่างนี้ Benz อย่างนี้ Raptor อย่างนี้เขาชอบประมาณนั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเป็นภาพฮาซันถูกต้องแล้วที่เขาซื้อคันนั้นเพราะมันดูเหมาะกับเขา เขาเป็นคนที่ชอบความซิ่งความแรงความเท่ความทันสมัย ผมเห็นภาพอย่างนั้น แต่สำหรับผมผมมองภาพตัวเองแล้วผมเอา Zeekr เนี่ยนะ มันเกินตัวไปหลายอย่าง 1 ราคา 2 คือถ้าใครดูคลิปวันนั้นที่ผมไปทดลองรถของฮาซันเนี่ยนะ ผมพูดอยู่ไม่ต่ำกว่า 4 ครั้งคือ ขับช้าๆก็ได้ ผมเป็นคนไม่ชอบความเร็วครับ เพราะฉะนั้น 600 กว่าแรงม้าที่ให้มา ผมไม่ได้ใช้แน่นอน ผมไม่เห็นภาพตัวเองในนั้น ผมไม่ได้ชอบขับรถแบบว่า 140 150 ผมชอบขับรถตามกฎหมาย หลายๆคนถามว่าทำไมผมถึงไม่ให้ภรรยาผมขับรถเพราะเหตุนี้ครับ เพราะภรรยาผมขับเร็วแล้วผมไม่ชอบนั่งรถเร็วอ่ะ ผมขับเองผมจะมั่นใจกว่า และผมก็จะขับประมาณ 110 120 เพราะฉะนั้นผมจะเห็นภาพตัวเองในโหมดของ BYD DENZA D9 ครับ เพราะว่าผมไปเที่ยวบ่อย ผมพาลูกไปเสมอ ความแรงระดับ 368 แรงม้าสำหรับผมมันเหลือๆแล้วนะครับ ผมไม่ได้ใช้แรงขนาดนั้น ผมขอแค่รถที่นุ่ม มีเบาะนวดมาให้ได้ก็จะดีมาก แล้วก็สามารถขึ้นดอยได้ เพราะว่าผมไปเที่ยวบ่อยนะครับ ทีนี้ผมก็จะเห็นภาพตัวเองใน DENZA D9 เสียมากกว่านะครับ ถ้าถามว่าผมจะเลือกคันไหน ผมก็ต้องตอบว่า DENZA D9 อยู่แล้ว เพราะผมไม่เห็นตัวเองใน Zeekr 009 นะครับ แต่ว่าการเลือกรถเหล่านี้มันก็อยู่ที่ความรู้สึกของทุกคนเลยนะ ถามว่าผมจะเลือก DENZA D9 ตัวท็อปไหม ก็ไม่ใช่อีกนะครับ เพราะว่าสำหรับผมเนี่ยตัวเริ่มต้นตัวพรีเมียมของมันเนี่ยนะ มันก็เพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานของผมนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ คุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยนะครับ ก็ก่อนจะซื้อนะ ไม่ต้องเชื่อผมเลย ให้คุณได้ไปลองสัมผัสด้วยตัวคุณเองทั้ง 2 แบรนด์ทั้ง BYD DENZA D9 แล้วก็ Zeekr 009 นะครับ แล้วคุณจะได้คำตอบกับตัวคุณเอง หรือแม้กระทั่งหลาย ๆ คนในตอนนี้ที่ได้ไปทดลองมา 2 คันก็มีคำตอบอยู่ในใจแล้ว แต่ถ้าให้พูดตรงๆ ก็ต้องบอกกันว่า Zeekr 009 เนี่ยดูดีกว่าแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้พูดตรงๆในฐานะคนที่ใช้ BYD มาเลยนะ เอาละครับ คลิปนี้ก็คงพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ หากมีข้อมูลไหนที่ผมผิดพลาดไปสามารถพิมพ์โต้แย้งด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมไม่ถือไม่ว่ากันนะครับ และถ้าเกิดว่าผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขอพระอภัยมณีสินสมุทรสุดสาครไว้ณที่นี้ด้วย อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ